สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม เราเจอกันในรายวิชาภาษาไทย เมื่อวานนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานวิชาภาษาไทย นักเรียนตามงานแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องรื่นรมย์คำประสมไทย มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกหลักการสร้างคำประสมได้ ข้อที่สองนักเรียนบอกความหมายของคำประสมได้ ข้อที่สามนักเรียนสร้างคำประสมจากกิจกรรมหัวใจเลือกคู่ รู้คำประสมนะคะ และข้อที่สี่เห็นความสำคัญของการใช้คำในภาษาไทยนะคะ ทบทวนความรู้เดิมกันค่ะ ทบทวนความรู้เดิมคือความรู้ในชั้นป .สาม เรื่องคำผสมนะคะ เรามาลองดูเนาะ อ่าควรมีคำสามคำนะคะ คำที่หนึ่งคำว่ารองเท้า คำที่สองคำว่าพัดลม คำที่สามคำว่าเตารีด นักเรียนคิดว่าคำว่ารองเท้า พัดลม เตารีดเนี่ย ถ้าเรานำมาแยกออกจากกันเป็นคำคำละหนึ่งพยางค์ นักเรียนคิดว่าจะมีความหมายคงเดิมหรือไม่นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งวันลองแยกคำว่ารองเท้าก็จะแยกได้เป็นคำว่าลองกับคำว่าเท้าคำว่าลองในที่นี้คือ ลองต้านทานค้ำจุนให้คงอยู่นะคะอ่าคือที่อันนี้ก็คือรูปภาพประกอบก็คือเป็นที่รองแก้วเนาะข้อที่สองเท้า เท้าคืออวัยวะสำคัญของมนุษย์และสัตว์นะคะ แต่ความหมายของรองเท้าถ้าเป็นคำว่ารองเท้าคือหมายถึงรองเท้าที่เราไว้ใส่นะคะ พอเราแตกคำออกมาแล้วปุ๊บ ทำไมคะ ความหมายไม่เหมือนเดิมนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองคำว่าพัดลม พัดลมก็คืออะไรคะ สิ่งอำนวยความสะดวกทำให้เราเย็นใช่ไหมคะอ่าถ้าเราแยกออกมาเป็นคำว่าพัดกับคำว่าลม พัดคือปัดไปโบกกระพือนะคะ ในรูปก็จะเป็นรูปพัดนะคะคำว่าลมนะคะ หมายถึงอะไร อากาศที่เคลื่อนที่นะคะ อากาศที่เคลื่อนที่ผ่านเรานะคะ ความหมายก็คือคล้ายๆแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ อ่ะการรวมคำลักษณะเช่นนี้นะคะ เขาเรียกว่าคำประสม คือนำคำมาประสมกันนั่นเอง อ่ามาดูความหมายที่แท้จริงนะคะ ความหมายของคำประสมนะคะ คือคำที่สร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ แล้วเกิดเป็นคำใหม่ มีความหมายใหม่ แต่ยังมีเขาเขาอะไรคะเขาของความหมายเดิมนะคะ ส่วนมากนักเนี่ยเป็นการผสมคำระหว่างคำไทยกับคำไทย แต่อาจจะมีบางคำประสมนะคะ บางคำที่ผสมระหว่างคำไทยกับคำภาษาอื่นนะคะ อ่ามาดูลักษณะของ สำคัญของคำประสมนะคะ ข้อที่หนึ่งเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประสมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ แต่ก็คือยังมีเขาความหมายเดิมอยู่นะคะ เช่น ลูก หมายถึงบุตร น้ำ หมายถึงสารประกอบที่เป็นของเหลวนะคะ พอนำคำว่าลูกน้ำมารวมกันทำไมคะ หมายถึงลูกของยุงนะคะ บุตรก็คือลูกนะคะ สารประกอบที่เป็นของเหลวก็คือน้ำใช่ไหมคะ ลูกน้ำหมายถึงลูกของยุงถูกไหมคะ ก็ยังมีเขาความหมายเดิมอยู่บ้างนะคะ อ่ามาดูข้อที่สองลักษณะของคำของคำผสมนะคะ ลักษณะสำคัญของคำผสม ข้อที่สองสามารถแยกเป็นคำคำได้นะคะ และคำที่แยกได้แต่ละคำมีความหมายต่างกันเลยนะคะ เมื่อนำมารวมกันความหมายต่างจากเดิมนะคะ ก็คือว่าความหมายต่างกัน แต่ละคำมีความหมายต่างกันนำมารวมกัน ความหมายก็ต่างจากคำเดิม ไม่เหมือนข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคือยังมีเขาความเดิมอยู่บ้างนะคะอ่ะเช่น คอ หมายถึงส่วนร่างกายที่ต่อกับศีรษะแล้วก็กับตัวนะคะห่าน หมายถึงชื่อนกจำพวกเป็ด มีคอยาวอ่าห่านนักเรียนรู้จักเนาะอ่ะพอมารวมกันเป็นคอห่าน แต่คอห่านในที่นี้หมายถึงอีกเรื่องหนึ่งไปเลยคือ ส่วนของโถส้วมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายต่างไปจากเดิมเลย อ่ามาดูลักษณะสำคัญของคำประสมข้อที่สาม คำที่มาประสมกันจะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้นะคะ เช่น เข็มทิศ บวกนะคะ เข็มทิศก็คือเข็มบวกทิศ เข็มในที่นี้เป็นคำภาษาไทย ทิศคือสันสกฤตนะคะ รถเก๋ง รถบวกเก๋ง รถเป็นคำภาษาบาลี เก๋งนี่คือภาษาจีนนะคะ คำที่สามห้องโชว์ ห้องบวกโชว์ ห้องนี่เป็นคำภาษาไทยคำไทยนะคะ โชว์นะคะ เป็นคำของอังกฤษนะคะ ลักษณะสำคัญของคำผสมนะคะ ข้อที่สี่ คำผสมที่เกิดจากคำมูล ส่วนมากนักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า นัก ชาว ช่าง หมอ ผู้ ของ เครื่องนะคะ เช่น นักก่อนเลยนะคะ นักในที่นี้ก็คือ นักร้อง นักเขียน นักเรียน เป็นต้นนะคะ ชาว เช่น ชาวนา ชาวบ้าน ชาวเมือง เป็นต้น ช่าง เช่น ช่างไม้ ช่างเสริมสวย ช่างไฟนะคะ เป็นต้น อ่า คราวนี้มาดูงานจากครูให้หนูคนเก่งบ้างนะคะ ว่าวันนี้ครูวันมีงานอะไรให้ทำเกี่ยวกับ คำผสม อ่ามาดูใบงานที่ห้าเรื่องคำประสมน่ารู้อยู่ไหนเอ่ยอ่ะควรมีคำมาให้นะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยหาคำนะคะหาคำประสมในนี้นะคะ ใบงานที่ห้าเรื่องคำประสมน่ารู้อยู่ไหนเอ่ยนะคะ แล้วก็คำประสมที่หาได้นักเรียนหาได้กี่คำนักเรียนก็มาเขียนให้ครูวันนะคะแล้วนักเรียนสามารถตกแต่งได้นะคะจะวาดรูประบายสีอะไรก็ได้แล้วก็เขียนชื่อชั้น นะคะเลขที่นะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราเรียนออนไลน์เราก็ต้องถ่ายภาพนะคะแล้วส่งเข้ารายกลุ่มนะคะให้ครูวันตรวจนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ยากนะคะ แล้วก็ ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็มีเวลาว่างก็ช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ